เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง ยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง คนเราถ้าตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆจะอร่อยอย่างยิ่ง
สวัสดีค่ะ อร่อยนานาชาติวันนี้นานาพาคุณผู้ชมมาตะลุยที่โรงแรมดัง 5 ดาว และที่สำคัญอยู่ใจกลางเมืองอีกหนึ่งโรงแรมค่ะ จะเป็นโรงแรมอะไรไม่ได้เลยนอกจากโรงแรม JW Marriott กรุงเทพค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะ ทางเชฟของโรงแรมบอกว่าเมนูที่นานาต้องการเนี่ยคือปลาแซลมอน เขาว่ากันว่าแซลมอนที่นี่เนี่ยอร่อยมากๆเพราะว่าเป็นแซลมอนแอตแลนติก อยากรู้ว่าจะอร่อยและดีขนาดไหน และเขาจะเอาเมนูแซลมอนแอตแลนติกมาทำอะไรกับนานาในช่วงอร่อยนานาชาติติดตามชมพร้อม ๆ กันจ้ะ เอาละค่ะวันนี้โรงแรม JW Marriott กรุงเทพยังคงดึงตัวนานาไว้อีกหนึ่งเทปค่ะ เพราะเขาบอกว่ายังมีเชฟอาหารญี่ปุ่นอีกหนึ่งคนที่ต้องรู้จักให้ได้เลยวันนี้อยู่กับเชฟโนริโอะค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เชฟขาวันนี้เชฟจะมาทำอะไรให้เราทานกันคะ
ครับ วันนี้ทำแซลมอนซาชิมิ with วาซาบิซาลซ่า
ค่ะ เป็นปลาดิบนะคะ เป็นปลาแซลมอนดิบนะคะ กินคู่กับวาซาบิซาลซ่าอยากรู้ว่าจะอร่อยแค่ไหนดูพร้อมๆกันเลยค่ะ โอเคค่ะเชฟ
ครับ This is Norway salmon, fresh Norway salmon.
อ่าฮะ เชฟใช้ปลาแซลมอนจากนอร์เวย์นะ อร่อย
Then
มากๆ ขึ้นชื่อเลยแหละว่าแซลมอนต้องมาจากนอร์เวย์จะอร่อยค่ะ น้ำลึก
slice, slice,
โอเค
not so thick.
อ่าฮะ ไม่เค็ม
Yes. Salmon.
แล่บางๆ สังเกตวิธีการแล่ของคนญี่ปุ่นมีดที่เขาใช้วิธีการแล่ปลา
ครับ สี่ครับ
3 ชิ้น
สี่สี่ชิ้นครับครับ
สี่ พอใช่ไหมคะ
แล้วก็
โอเค
โรลครับ
อ๋อ มาโรด้วย
ครับ
โอเค
อืม
หลังจากแล่แล้วเนี่ยนะคะ ก็เอามาม้วน
สี่ครับ This is a Japanese bamboo skewer.
ไม้จิ้มฟันแบบญี่ปุ่น
So ครับนี่ like this ครับครับ So no need use chopstick. Yes, like a finger food.
อ่าฮะเป็นแบบอาหารค็อกเทลค่ะ
Yes.
คือไม่ต้องใช้ตะเกียบเลยแค่หยิบจากปลายไม้ก็ทานได้แล้ว
Today ingredient is
อ่ะฮะ
this is a bonito, fine bonito flake.
อ่ะฮะปลา
Yeah, pra same like a baby tuna.
อือหือปลาโบนิโต olive oil น้ำมันมะกอกงาขาวค่ะ
Olive oil, sesame,
อ่ะฮะ
raw sesame. Then this is Japanese name is hojiso. Hojiso. If you go to eat sashimi,
อือหือ
sashimi always served with green leaf.
อือหือ
This is a leaf
อ๋อ
flower.
คือเราปกติไปกินอาหารญี่ปุ่นอะปลาดิบอาจจะชอบมีแบบใบนึงที่เป็นแบบใบแบบของปลาดิบอะที่เขาใช้กินกับปลาดิบอันนี้คือดอกต้นของเขาที่มีดอกโอเคค่ะ
Yes. This is salmon roe, salmon caviar.
อร่อยมากเลยไข่ปลาแซลมอน
No,
วาซาบิสด
this is a wasabi. Wasabi.
fresh วาซาบิ
This is a wasabi. No, wasabi is a normally wasabi is a root.
อ่ะฮะ
This is like a leaf.
อ๋อ
So chop leaf mix with soy sauce and then like a marinade
โอเค
wasabi.
เป็นต้นค่ะปกติใช้รากใช่ไหมแต่วันนี้เขาใช้ต้นโอเคค่ะ
นี่ chop onion, white onion.
อันนี้ หอมหัวใหญ่สับละเอียด and then this one
Then this is iceberg lettuce.
ผักกาดแก้ว
Yes, this is a Japanese ponzu. Ponzu sauce is
อ่ะฮะ
like a soy sauce.
เอาไว้กินกับชาบู
Yes, yes. Shabu shabu, like a sashimi also Japanese, like a steak also, no problem.
โอเค
Yes.
น้ำพอนสึค่ะ
I put this sashimi. 1, 2, 3, 4. Sashimi. Then make wasabi salsa. Wasabi salsa is yes. Mix with this three.
อือฮึ
Yes, this is a wasabi pickles. Then onion. If half is maybe onion too much.
โอเค ค่ะ
So maybe if wasabi is a 70%, then onion is maybe 30 is I think okay already.
อือฮึ โอเคค่ะเขาบอกว่าให้ใส่เนี่ยสมมติส่วนผสมของวาซาบิ70กรัมก็คือใส่หอมหัวใหญ่ประมาณ30กรัมแล้วก็ตัววาซาบิเนี่ยใช้ต้นหมักกับซอสญี่ปุ่น
Yes. And olive oil,
อือฮึ
นิดหน่อยครับ
ใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อย
ครับ Then mix.
หลังจากที่ใส่หอมหัวใหญ่สับกับน้ำมันมะกอกแล้วเนี่ยวาซาบิของเรารสชาติจะอ่อนลงเพราะว่าปกติแล้วถ้ากินวาซาบิกลิ่นจะฉุนจะแรงแต่อันนี้จะแบบน้อยลงหน่อย
นิดหน่อยกินไหมครับ
ให้ชิมด้วยไม่เป็นไรค่ะ I will ชิม
ครับครับครับ
when it done นะโอเคเลยได้ชอบหมดเลยกินหมดเลย
Then next put on wasabi salsa on top.
So nice.
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเข้าสู้รับรองอยู่หมัด เท่านี้แค่นี้เข้าที
Then we make
ยิ่งอร่อยอย่าง
ใส่ผักกาด
this,
ยิ่งอร่อย
แก้ว
yes.
อย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ่ง
This one also before was a little bit mixed with
คนเราถ้า ตั้งใจทำไม่ใช่แค่คำๆ
อือฮึ
จะอร่อยอย่าง
olive oil.
ค่ะ
ยิ่ง
ก็ก่อนจะเสิร์ฟก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปหน่อยนึง
ยิ่งอร่อยอย่างยิ่งอร่อยอย่างยิ
Olive oil
คนเราถ้าตั้ง
and
And then
ponzu.
ใส่พอนสึลงไปหน่อยนึงด้วย
Ponzu sauce, yes. ครับ
อือหือ ก็คือจะแบบ เค็มๆ แล้วก็แบบมีหอมของความหอมของน้ำมันมะกอกนิดหน่อย แล้วผักเนี่ยผักกาดแก้วก็จะกรอบๆเย็นๆอยู่แล้ว อร่อย
Then put on side.
อ่าฮะวางเป็นแบบข้างจานจ้ะ
Yes. ครับ Ponzu sauce put on sashimi. ครับ
แล้วก็ราดน้ำพอนสึลงไปเลย
ครับ แล้วก็ olive oil.
ใส่น้ำมันมะกอกลงไปอีกหน่อยนึง
Maybe ponzu is more than olive oil. Olive oil นิดหน่อยครับ
อ่ะฮะใส่น้ำมันมะกอกนิดหน่อยก็พอแต่พอนสึแบบราดทุ่มๆอร่อยมาก
ครับ ครับแล้วก็ sesame.
แล้วก็โรยงาขาวคั่วค่ะ
And salmon caviar.
อือหือ แล้วก็ใส่ไข่ปลาแซลมอนลงไปด้วย อร่อยมาก
This is bonito flake on top salad.
อือหือ
Yes.
โรย ปลาป่นลงไปบนสลัดค่ะ
ครับ ครับ
โอเค
And this is for decoration.
อือหือ
Yes.
อันนี้ไว้ตกแต่ง
Put here. Yes.
โอเค เรียบร้อยแล้ว
Yes. Okay. ครับ
สวยมาก What is the menu again? Salmon sashimi with salsa wasabi.
Wasabi salsa. Yes.
ปลาแซลมอนดิบกับวาซาบิซาลซ่าค่ะ
วันนี้จะกินอะไรจะแกงอะไรให้มันอร่อย เมนูที่ทำบ่อยๆ ปรับปรุงสักหน่อยเข้าท่าชะมัด ไม่ต้องไปเข้าร้านหรูใส่ใจเขา
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com